หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องจิ๋วรถไถศรีสะเกษจ้า หรือว่าร้าน 3A อะไหล่ศรีสะเกษจ้า มื้อนี้น้องจิ๋วก็จะพามาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ พามาเบิ่งรถไถหน้าร้านว่ามีคันใดไปแน่ คันใดอยู่แน่ค่ะ คันใดติดมัดจำแน่ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ 47 แรงคันนี้อยู่ราคา 285,000 บาท 285,000 บาทจ้า อุปกรณ์สองชิ้น ด้านนี้หน้าผานหลังค่ะ ผานใบมีดค่ะ เดิมดีค่ะ คันนี้เดิมดี เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ ลองมาขับมาจับมาจองได้เด้อจ้า ข้างหลังก็แห้งสะอาดสะอ้านค่ะ เก็บงานพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อย เช็คระบบไฟเรียบร้อยค่ะ เช็คของเหลวระบบไฟพร้อมส่งพร้อมใช้งานค่ะ อยู่ในราคา 285,000 บาท 285,000 บาทค่ะ จดทะเบียนปี 54 ค่ะ สำหรับพี่ๆ คนใดสนใจ แวะมาสอบถาม แวะมาลองขับ มาลองไถได้เด้อจ้า คันต่อไป 50 แรงค่ะ 50 แรง อยู่ในราคา 325,000 บาท 325,000 บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเดิมดีค่ะ แต่ว่ามีปรับสภาพนำค่ะ คือทำสีค่ะ ทำสีเฉพาะบางจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นในราคา 325,000 บาท 325,000 บาทจ้า ข้างหลังแห้งสะอาดสะอ้านค่ะ เก็บงานรั่วซึมเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้ก็เอาไปรับจ้างได้สบาย หรือว่าสิไถแต่นาเจ้าของก็ได้จ้า 50 แรง 325,000 บาทจ้า อิเซกิคันนี้ขายแล้วค่ะ ติดมัดจำแล้วค่ะ รอส่งค่ะ 36 แรงคันนี้อยู่ในราคา 265,000 บาท 265,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ด้านดินหน้าผานหลังค่ะ คานใบมีดก็ยังสวยค่ะ ยังสวย เบิ่งคานล่างค่ะ ยางล้อหน้าล้อหลังก็เหลือพอได้เกาะค่ะ ยังเหลืออยู่ ไถแต่นาเจ้าของก็ราคานี่ก็เบาๆ ค่ะ สบาย ข้างหลังแห้งสะอาดสะอ้านค่ะ บอดี้โดยรวมคือสวยค่ะ พอใช้งานได้ค่ะ พอใช้งานค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับผู้ใดที่สนใจ พี่ๆ คนใดที่สนใจ 36 HP อยู่ในราคา 265,000 บาท 265,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ด้านดินหน้าผานหลังค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ยันม่า 39 แรงคันนี้อยู่ในราคา 215,000 บาท 215,000 บาทค่ะ เดิมดี เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ เป็นระบบเกียร์ชัตเทิลใต้พวงมาลัยค่ะ ขับง่ายค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ด้านดินหน้าผานหลังคือกันค่ะ ราคานี่ เดิมๆ ค่ะ สำหรับพี่ๆ สนใจ 39 แรงมาลองขับลองไถได้ค่ะ อยู่ในราคา 215,000 บาทจ้า 36 DT 36 DT ราคาบ่แพงบ่แรงค่ะ อยู่ในราคา 245,000 บาท 245,000 บาทจ้า สำหรับพี่ๆ คนใดที่สนใจ 36 แรง มาลองขับลองไถได้ค่ะ ราคา 245,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ นำไปขับไปไถพร้อมใช้งานเจ้าของค่ะ เดิมๆ เลยค่ะ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ 36 SP คันนี้จัดโปรอยู่ 265,000 บาท 265,000 บาท อุปกรณ์สามชิ้นค่ะ คันนี้ได้อุปกรณ์สามชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง แล้วก็บวกโรตารี่พร้อมเลยค่ะ เดิมๆ ค่ะคันนี้ สวย เครื่องดี เกียร์ดี มาลองขับเบิ่งได้จ้า ลองไถได้เลยจ้า เป็นระบบเกียร์ชัตเทิลใต้พวงมาลัยค่ะ ขับง่ายค่ะ ขับง่าย เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยเลยค่ะ ยันมา 35 แรง ยันมา 35 แรง อยู่ราคา 135,000 บาท 135,000 บาทจ้า อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ สำหรับพี่ๆ คนใดผ่านไปผ่านมาอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ศรีสะเกษขุขันธ์ หรือว่าพี่ๆ อยากแวะมาเบิ่งได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ หรือว่าอยากโทรเบอร์น้องจิ๋วก็ติดต่อมาได้ที่ 0932294370 ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่พี่ๆ คนใดที่กำลังติดตามกันมาตลอดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องจิ๋วรถไถมือสองศรีสะเกษจ้า มื้อนี้ก็มาพาแวะมาเบิ่งหน้าร้านส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ